ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ เวลารับรู้ปัญหาของวัยรุ่นผู้ใหญ่ส่วนมากก็จะรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจเบื่อแทนที่จะรู้สึกว่าทำไมวัยรุ่นต้องสร้างแต่ปัญหาและใช้ความรุนแรงกับวัยรุ่นเราน่าจะหันมาลดความเสี่ยงที่เกิดกับเด็กและสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันก็ช่วยกันสร้างภูมิต้านทานให้กับพวกเขาเรามาช่วยกันแก้ปัญหาวัยรุ่นกันนะคะ หนทางในการแก้ปัญหาให้เด็กวัยรุ่นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สนับสนุนให้เด็กวัยรุ่นสร้างเป้าหมายในชีวิต เพราะการค้นพบสิ่งที่ตนเองต้องการ มีความหวังในอนาคต จะทำให้เด็กเชื่อมั่น และมีความต้องการเดินทางไปให้ถึง ซึ่งความมุ่งมั่นในเป้าหมายนั้น จะทำให้เด็กตั้งใจและยึดมั่นในความสำเร็จมากกว่าใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เป็นผลเสียต่อตัวเด็กค่ะ สอง สร้างบุคลิกภาพที่มั่นคงให้เด็กพ่อและแม่ต้องเป็นที่พึ่งที่ดีให้ลูกค่ะ เมื่อพ่อแม่เข้าใจและสามารถให้คำแนะนำกับลูกได้ ลูกสามารถพูดคุยปัญหากับพ่อแม่ได้ จะทำให้ลูกมั่นใจในตนเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง เด็กกลุ่มนี้จะมีสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้าง เข้ากับกลุ่มเพื่อนได้ดีค่ะ สาม สร้างความเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง พ่อแม่ต้องปลูกฝังและอบรมสั่งสอนลูกตั้งแต่วัยเด็กเพื่อให้เด็กสามารถแยกแยะสิ่งที่ถูกต้องได้ และเพื่อให้เด็กมีความเชื่อมั่น แม้จะเห็นคนอื่นที่ทำสิ่งผิดปกติ แต่ยังคงยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป ช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่เด็กแสวงหาความหมายของชีวิต การมีประสบการณ์สอนเรื่องชีวิต จะทำให้เด็กเข้าใจสถานการณ์ในชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ สี่ สร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว สายสัมพันธ์ที่มีต่อกันจะทำให้เด็กคำนึงถึงสิ่งที่ตนกระทำว่าจะเกิดผลกับครอบครัวหรือไม่อย่างไร ซึ่งสายสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนั้นเกิดจากการสื่อสาร การส่งต่อความรักให้แก่กัน ดังนั้นการฝึกทักษะสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกโตเป็นวัยรุ่นเป็นเรื่องจำเป็นค่ะ จะพูดอธิบายความต้องการของตนเองอย่างไร จะแสดงความรักกับลูกอย่างไรทำอย่างไรลูกจะเข้าใจความคาดหวังของพ่อแม่ในทางที่ดี ไม่ใช่การกดดันค่ะ ห้า พ่อแม่ต้องเข้าใจว่าเด็กวัยรุ่นมีปัญหาได้ง่าย วัยรุ่นมีความอยากลอง อยากเรียนรู้ เมื่อลูกเกิดปัญหา พ่อแม่ต้องมีทักษะในการแก้ปัญหา โดยใช้วิธีทางบวก อธิบาย อบรม ชี้แนะ ให้กำลังใจมากกว่าการใช้อารมณ์ ประชด ด่าว่า หรือไล่ออกจากบ้านค่ะ หากเริ่มต้นแก้ปัญหาเล็กๆไม่ได้ เด็กจะขยับเข้าไปหากลุ่มที่นำไปสู่พฤติกรรมที่รุนแรงขึ้นค่ะ หก ด้านสังคมและชุมชน ต้องร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเด็ก ชุมชนต้องให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ของเด็ก จัดพื้นที่ทางสังคมให้กับเด็กเพิ่มมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็พยายามลดพื้นที่ที่จะทำให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาลดลงค่ะ ปัญหาทุกปัญหามีทางออก เราต้องช่วยกันแก้ไขนะคะ กลับมาพบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.